โอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อมินนะคะค่ะ ก็มาจากกรุงเทพนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคอร์สนี้นะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมด้วยเนี่ยก็รู้สึกชอบมากๆค่ะ เพราะว่าหนึ่งด้วยอากาศดีนะคะ อาหารอร่อยนะคะ แล้วก็วิทยากรนะคะ คุณเปิ้ลนะคะ คุณวุฒิก็เป็นกันเองมากค่ะ แล้วก็มีได้รับข้อมูลมากมายนะคะ หลาย ๆ อย่างในเรื่องของการจะทำอะไรสักอย่างการประกอบธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันต้องเริ่มมาจากการสำรวจตัวเองก่อนนะคะ ก็เลยรู้สึกทำให้เหมือนเหมือนมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นในการจะตัดสินใจทำอะไรไม่ให้ตัวเองคิดฟุ้งซ่านมากไป
อืม
เพราะเรามีเกราะป้องกันมากขึ้นค่ะ
อืมครับ แล้วรู้สึกยังไงครับ
ค่ะรู้สึกก็
อาหารเหิน
อาหารดีค่ะ ก็คือชอบมากๆค่ะ คิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสที่จะแนะนำใครมาเนี่ย คิดว่าแนะนำแน่นอนนะคะ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับอืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิวค่ะ ก็มาที่นี่ก็รู้สึกประทับใจมากเหมือนกันจากตอนแรกที่เรามีความฝันของเรา ว่าเราอยากจะทำอะไร แต่ว่ามันยัง มันยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง แล้วพอมาฟังคุณเปิ้ลกับคุณวุฒิพูดอะค่ะ มันก็เหมือนกับทำให้เราตกผลึกมากขึ้น แล้วก็เห็นอะไรมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเราควรจะไปในทิศทางไหนกรอบยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมฮึ
ประทับใจค่ะ
อืมครับ
เทพค่ะ ก็ที่นี่เนี่ยนอกจากบรรยากาศจะดีนะคะ น้ำใจแล้วก็ความเป็นกันเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเลิศนะคะ แล้วก็รวมถึงอาหารนะคะ แล้วก็การดูแลเนี่ยต้องบอกว่าเอาใจใส่มากๆค่ะ นะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนมานะคะ
อืมครับ
สวัสดีค่ะชื่อแจ๋นะคะ จากกรุงเทพเหมือนกันค่ะ มาครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่านอกจากความรู้ที่เราได้กลับไป เราเห็นตัวเราเองนะคะ เห็นกรอบที่ชัดเจน แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเรารู้สึกได้เลยว่า เรามีคนกลุ่มหนึ่งอะค่ะ ที่เขามีความชัดเจนในเป้าหมายของตัวเองมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้เราเขามีจุดยืนนะคะ ไม่ว่าในเรื่องความฝันหรือสิ่งที่เขากำลังลงมือทำอยู่ทำให้เราเห็นเลยว่าเออ ไม่ว่าวันนี้เราจะเอาตัดสินใจจากบทเรียนตรงนี้เอาไปทำอะไรอะค่ะ ความสำคัญความชัดเจนในตัวจุดยืนของเราหรือบริบทในการทำธุรกิจของเราต้องชัดเจนก่อน ขอบคุณทั้งน้องเปิ้ลแล้วก็คุณวุฒิด้วยนะคะนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อืมครับ สวัสดีครับที่นี่ก็ไร่รื่นรมย์นะครับอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายเป็นสถานที่ที่ เอ่อ ทั้งมีร้านอาหารที่สุขภาพมีที่พักมีทั้งทำกิจกรรมและมีศูนย์เรียนรู้นะครับวันนี้เราก็รู้สึกดีใจมากครับที่มีคนกรุงเทพสนใจเรื่องเกี่ยวกับ เตรียมตัวกลับบ้านนะครับซึ่งสอนให้ค้นหาตัวเองให้เจอนะครับซึ่งเป็นคอร์สที่หลายๆคนรู้สึกชอบมากจะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาแล้วน่าจะทำอะไรดีที่สุดนะครับนอกจากคอร์สนี้แล้วยังมีคอร์สสุขภาพอีกเยอะแยะเลยครับที่ที่เปิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นครอบครัวใดองค์กรใดเพื่อนๆที่รวมตัวที่รวมตัวกันนะครับหรือจะเป็นโรงเรียนหรือจะหน่วยงานอะไรก็ตามนะครับสนใจที่อยากจะมาดูงานเกษตรมาดูเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพมาเรียนรู้สุขภาพนะครับก็ก็ขอติดตาม Facebook ไร่รื่นรมย์หรือ Facebook เอ่อหรือ YouTube ไร่รื่นรมย์ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับก็สามารถมา ติดต่อและติดตามไร่รื่นรมย์ได้ตลอดนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันที่นี่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ